ท่านใดที่ตามหารถ SUV ยอดนิยม เครื่องยนต์ดีเซล ประหยัดเชื้อเพลิง ขับไปไหนมั่นใจสบายใจ โดยเฉพาะในช่วงวันเทศกาลวันหยุด ช่วงต้องเดินทางไปสถานที่ต่างๆ รถคันนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการของเพื่อนๆแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีก่อนวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นะครับที่จะถึงนี้นะครับวันนี้ 28 ธันวาคมแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า โควิดนะครับก็เข้ามานะครับทำให้ความสุขของเรานะครับอาจจะลดน้อยลงเว้นระยะห่างนะครับและที่สำคัญนะครับใส่แมสทุกครั้งนะครับที่เดินทางออกจากบ้านนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ต้อง เดินทางหรือว่าต้องไปพบปะกับผู้คนนะครับ ปีนี้ต้องบอกว่านะครับการสังสรรค์ปีใหม่นะครับอาจจะต้องนะครับ เว้นระยะกันนิดนึงนะครับ แต่ความสุขของ เพื่อนฝูงครอบครัวนะครับก็ยังคงอยู่นะครับ และที่สำคัญคือในเรื่องของการเดินทางนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ผมจะพามาดูรถอยู่ข้างๆผมนะครับ Toyota Land Cruiser Prado 150 ต้องบอกว่า 150 รุ่นนี้เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้ 3,000 cc 1 KD มั่นใจได้ในเรื่องของการประหยัดและก็ปัญหาความจุกจิกนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ ต้องบอกว่าท่านใดที่หาอยู่นะครับพลาดหลายๆคันที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มีรถเข้าใหม่นะผมว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะสังเกตจากได้กล้องนะครับ กล้องรอบคันจะมีกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็มีกล้องที่กระจกมองข้างซ้ายนะครับจะให้เห็นว่าเวลาเราเลี้ยว ชิดขอบทางนี้เราจะเห็นที่หน้าจอเลยทำให้สะดวกสบายต่อการเข้าจอดนะครับสปอตไลท์นะครับกะระยะมีครบหมดนะครับสำหรับตัวรุ่นท็อปคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงให้เพื่อนๆดูนะครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับเพิ่งเคลมมานะครับ ตัวนี้มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ข้างซ้ายกำลังสั่งอยู่ เดี๋ยวของตามมานะครับ เพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดได้คันนี้ไปต้องบอกว่าพร้อมใช้แน่นอนครับ เพราะว่า เก็บงานให้พร้อมใช้นะครับ ไฟหน้าก็เคลมให้ใหม่เรียบร้อยทั้งคู่เลยนะครับ มาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ ต้องบอกว่าห้องเครื่องคันนี้นะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ 1KD นะครับ มั่นใจได้ในเรื่องการประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ ต้องบอกว่าบล็อกนี้ต้องมีอย่างน้อย 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถึง 12 กิโลเมตรนี่ได้แน่นอนนะครับ190 แรงม้านะครับสำหรับ 1KD ตัวนี้มั่นใจนะครับ วางใจได้เลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับความเรียบร้อยถือว่า ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ กงสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับฝากระโปรงเคยทำสีรอบนอกมานะครับน็อตเคยขยับมานะครับแต่ว่าไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับก็มีประกันชั้นหนึ่งเวลาจะครบหรือมีรอยสะเก็ดหินลูกค้าก็จะไปเคลมนะครับต้องบอกว่ารถสีดำเองนะครับเวลานะครับโดนสะเก็ดหินหรือเวลามีรอยนะครับก็จะเห็นชัดเจนกว่าสีอื่นนะครับสีดำนี้พูดง่ายๆว่าต้องเนี้ยบนะครับดูแลให้ดีก็ถึงจะใหม่ ถึงจะไม่เห็นร่องรอยนะครับรอยแมวขนแมวพวกนี้ก็จะเห็นชัดนะครับสิ่งที่ได้จากคันนี้นอกจาก เครื่องยนต์ดีเซลแล้วนะครับ ยางที่ใส่เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้เป็น BF Goodrich นะฮะ ยางเบอร์ 265/65 ขอบ 18 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสภาพยังใช้ได้ดีเลยนะครับยางขออนุญาตหาปียางนิดหนึ่งยางปี 18 นะครับสัปดาห์ที่ 17 ก็ถือว่ายังใช้ได้ดีเลยนะฮะสำหรับยาง BF Goodrich ตัวนี้นะครับมั่นใจได้แน่นอนสำหรับ BF นะครับส่วนช่วงล่างตัวนี้นะครับโช้คไฟฟ้าปรับแข็งนิ่มนะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแน่นอนตามมาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ช่วงล่างข้างหลังรุ่นนี้เป็นถุงลมปรับสูงต่ำได้นะครับมาดูภายในกันนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้มีจอมีกล้องถอย multifunction เบาะไฟฟ้าทุกอย่างครบหมดนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดหาอยู่นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับหลังคาเป็นซันรูฟทีวีมี2จอนะครับมีทีวีจอหน้าและทีวีจอกลางด้วยนะครับแอร์มีแอร์ตอนหน้าแอร์ตอนหลังนะครับผู้โดยสารตอนหลังก็สามารถ control พัดลมเป่าพัดลมที่ หลังคานะครับโดย กดปุ่ม ปรับเพิ่มพัดลมอยู่ที่คอนโซลกลางได้นะครับนี่คือความสะดวกสบายของ Toyota Land Cruiser Prado นะครับต้องรุ่นนี้นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนี่เองนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างจะดีด้วยนะครับขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะฮะขนาดพอๆกับ Fortuner นะครับ เบาะไฟฟ้าแถวหลังนะครับเป็นพับเก็บไฟฟ้านะครับนี่คือจุดหนึ่งนะครับที่ Toyota Prado ให้ความสำคัญกับ เบาะแถวที่ 3 ถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถพับเรียบลงไปอย่างนี้ได้นะครับถ้าเราใช้ก็สามารถยกขึ้นมานะครับเป็นสวิตช์กดไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันนะครับเบาะแถว 3 ก็เช่นกันนะครับเราสามารถ ดึงหัวเบาะขึ้นมาได้ในกรณีที่ต้องเดินทาง นะครับในกรณีที่ต้องเดินทาง 6-7 ที่นั่งนะครับก็สะดวกสบายสำหรับการเดินทางแน่นอนนะครับทุกอย่างสมบูรณ์ครับท่านใดที่หาอยู่นะครับ Prado 150 นะครับคันนี้ <coughs> ขออภัยครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสีดำนะครับสีดำ คมเข้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับ คันนี้นะครับ พลาดคันก่อนนะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนไฟหน้าเราเคลมใหม่ให้สวยปิ๊งนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับแต่มีรอยตามสภาพก็เลยต้องเคลมไฟใหม่ลืมบอกเพื่อนๆไปว่าคันนี้เลขไมล์อยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อนๆดู ระยะทางที่วิ่งมานะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 39,498 ไมล์นะครับ140,000ตีกลมๆคือ140,000นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เบาะอุ่นไฟฟ้าทุกอย่างครบหมดนะครับท่านใดหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ PRADO สีดำคันนี้นะครับ พาดูรอบคันแล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับคันนี้นะครับเราเปิดราคาอยู่ที่ 1,750,000 เท่านั้นนะครับ 1,750,000นะครับกับรถสภาพพร้อมใช้นะครับเช็คของเหลวทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับท่านใดซื้อไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ 1,750,000นะครับสนใจโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 0847776699 นะครับหยุด 3 วันนะครับวันที่ 31 วันที่ 1 วันที่ 2 นะครับวันที่ 3 เปิดทำการแต่ถ้าสนใจนะครับอยากมาดูในช่วงวันหยุดเราก็มีทีมงานที่ นัดหมายดูได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิด เต็มระบบนะครับท่านใดสนใจนะครับเดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหรือมาเที่ยวแถวๆนี้นะครับแวะชมแวะทานกาแฟที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้นะครับสนใจคันไหนนะครับกดติดตามไว้มีรถเข้ามาใหม่คันไหนผมจะส่งให้ท่านดูถึงบ้านทุกๆวันนะครับวันนี้ มีคันนี้ที่บอกว่าเป็นรถครอบครัวไปเที่ยวทั่วไทยได้แน่นอนมั่นใจตามมาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ